สวัสดีค่ะ มาพบกับอีสานฮอลแลนด์ค่ะ หลังจากที่พวกเราไม่ได้ทำคลิปนานมากๆเลยนะคะ เดือนกว่าๆแล้วนะคะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ และวันนี้นะคะ แม่ก็มีน้องลิซ่านะคะ เป็นผู้ช่วยในการทำก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ
เอานี้ใส่ลงไปด้วยลูก อันนี้เป็นเครื่องนะคะ เป็นกระเทียม มีกระเทียม รากผักชี แล้วก็เครื่องปรุง เครื่องใส่ก๋วยเตี๋ยว ไม่แซ่บ แต่ว่ามันต้องใส่เพื่อความหอมนะ เอาใส่ลงไปเนาะ เดี๋ยว แล้วก็เอาไก่ของเราลงไปเลย แล้วเราจะตุ๋นไว้เลยนะ วันนี้พาทุกคนมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ หลังจากที่พวกเราไม่ได้ทำคลิปมานาน
What is
มากๆเลยเนาะ ก็เป็นเดือนกว่าแล้วนะ
What is ไก่
ไก่ <laughs> ลิซ่า ตีนไก่ เดี๋ยวแม่ตุ๋นก่อนลิซ่าค่อยกินนะ โอเค วันนี้ก็ทำก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ตุ๋นมะระเนาะ เอาลิซ่าเอาใส่ที่เอาตีนไก่ใส่ลงไปแล้วค่อยล้างมือ ช่วยแม่นะลูก โอ้ ใส่เลย อู้ <laughs> เราตุ๋นหม้อใหญ่เลยนะคะ วันนี้ทำกินกลางวันค่ะ ทำกินเที่ยงเนาะ โอเค โอ้คือเห็ดแห้งแท้ เดี๋ยวแม่เอาถ้วยไปเก็บก่อน ลิซ่าล้างมือก่อนนะ เดี๋ยวมาม่าจะปรุงรสนะคะ ลิซ่า นี่ เดี๋ยวเราจะปรุงรส เราจะใส่เกลือลงไปก่อนนะ อันดับแรก
This is my bed.
อันนี้ใส่เกลือลงไปก่อน เพราะว่าน้ำมันเยอะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ก็ปรุงตามใจชอบเลยนะ ใส่อะไรก็ใส่ มีอะไรก็ใส่ใส่ไป เครื่องปรุงรส อันนี้ไม่เผ็ดนะ ลิซ่าว่ามันเผ็ดเหรอ
This is my bed.
มันทำให้นัว ใส่ไป เออ น้ำมันหลาย ใส่ไปหลายๆนะ เดี๋ยวสิใส่อีกอยู่
Oh, this is my bed.
ใส่หอย ซอสหอยนางรม ปุ๊บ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  อู้ ปุ๊บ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 
Bed.
<laughs> อะไรก็เผ็ดหมด มันไม่เผ็ดจ้า ลิซ่านี่เนาะ อะไรก็เผ็ดไปหมดเลยเหรอ
Bed.
ไม่เผ็ด แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่อยากได้แบบเข้มๆนิดนึงเนาะ เราใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไป เยอะๆเลย อยากให้น้ำมันเข้มๆ เออ มันจะได้น้ำเข้มข้นไง อยากได้แบบสีเข้มๆเลย ให้ไก่มันแบบ เป็นเนื้อสีเข้มๆอะ
In the pool.
ฮะ
In the pool, Mama.
ว้าว สีเริ่มได้แล้วนะ เดี๋ยวจะใส่ซีอิ๊วลงไปอีก เพราะว่ามันน้ำมันเยอะมากนะคะ ทำน้ำเยอะๆ เพราะว่าเราจะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเนาะ ซดน้ำนะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย ก็คือผงปรุงรสไก่นะ ใส่ไปเยอะๆเลย คือผงปรุงรสนั่นเองเนาะ เหมือนสียังไม่ค่อยเข้มนะ ขอใส่อีก นิดหนึ่ง ไม่นิดละมั้ง <laughs> ลิซ่าลิซ่างงเหรอมาม่าทำไมเริ่มได้แล้วนี่
Gummy.
ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ทำ
Gummy, Mama.
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
Nee.
ที่ต่างแดนนะ ไม่เคยซื้อมะระกินเลยนะมะระก็คือ
Peter Pan.
ถือว่าแพงอยู่นะคะ ลูกหนึ่ง 3-4 ยูโรนะ นานๆซื้อกินทีเนาะ ไม่ใช่นานๆซื้อกินทีหรอก เพิ่งเคยซื้อครั้งแรกนี่แหละค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ฮอลแลนด์นะคะ เราก็จะตุ๋นนะลูกเนาะ ตุ๋นไปเราลืมใส่น้ำตาล เอาฝาหม้อปิดนะลูกนะ เดี๋ยวมันจะตุ๋นไปเรื่อยๆนะลูกนะ เราต้องใช้เวลานิดนึงกว่าเราจะได้กิน โอเค เราเปิดแง้มฝาออกนิดนึงนะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดแล้วเราก็ค่อยปรับ
So.
ให้ไฟอ่อนลงนะ อะไรมา
At speed.
ปิดไม่ได้มาม่าปิดไม่ดีใช่ไหมลิซ่านี่ไม่ได้นะลิซ่าต้องปิดแบบเป๊ะๆนะ
Okay.
อันนี้ดีแล้ว โอเค มาม่าตอนมาม่าปิดไม่สนิทไม่ดีใช่ไหม
Big, big. It's a big, big.
ลิซ่าปิดได้ ลิซ่าจะกินก๋วยเตี๋ยวไหม
Okay.
โอเคอนุชอบกินใช่ไหมลูกอนุสวัสดีจ้าหน่อยสิ
Nee.
เอาพี่ลูกัสสวัสดีจ้า พี่ลูกัสอลิซ่าสวัสดีจ้าทีนี้สวยๆ
Is
โอเค ถ้าบอกว่าพี่ลูกัสถ้าเกิดว่าถามให้ไม่ว่าอะไรก็ตามนะ ถ้าเกิดว่าลิซ่าไม่อยากทำหรือว่าไม่อยากกินอะไรนะคะ มูก็จะบอกว่าเดี๋ยวงั้นให้พี่ลูกัสทำให้พี่ลูกัสกิน แล้วลิซ่าก็จะแย่งทำทันทีนะคะ ก็จะรีบทำทันทีเหมือนกลัวพี่ได้ดีนะลิซ่านะ อะไรที่จะให้ลูกัสทำนี่นางจะเสนอตัวทำก่อนเลยนะ เอ้า ตื่นเต้นอะไร ค่ะ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระของเราก็ตุ๋นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชั่วโมงกว่าๆนะคะ เกือบ2 ชั่วโมงก็ว่าได้นะคะ เปื่อยดีมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ เป็นอาหารเที่ยงของเราวันนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากินก๋วยเตี๋ยวกันแล้วนะคะ ของมุกก็คือปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีใครเอาตีนไก่เลยนะ ก็ให้เป็นน่องไก่2น่องนะป๊าป๊าแล้วก็ลิซ่า วันนี้กินกัน3คนนะคะ เพราะว่าพี่ลูกัสไปโรงเรียน วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ พี่ลูกัสเลิกเรียนบ่าย 2ประมาณบ่าย 3ก็จะไปหาหมอฟันนะคะ ลูกัสหลังจากเลิกเรียน
妈妈
ให้มาม่าช่วยแล้วลูก มันร้อนป่ะ
Ik heb helemaal.
ใหญ่เท่าลังเอาไปนะช่วยเอือคือโกก คือน้ำมัน พริกน้ำมันนะคะ มันทำให้ก๋วยเตี๋ยวมีสีสันที่น่ากินแล้วก็หอมแล้วก็อร่อยมากขึ้นนะคะ ดูสีแบบโอ้อร่อยมากเลย มะระสด ไม่ขม ดูดิป่ะ มะระไม่ขมเลยเพราะว่ามุ หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือนะคะ แช่ในตู้เย็นไว้นะ พ่อกับลูกกินกันอย่างอร่อยอร่อยป๊าป๊าถ้าจะชอบอยู่นะคะ เพราะว่าไก่มันตุ๋นจนเปื่อยแล้วคือกินง่ายมาก ละลายในปากเลย อร่อย อร่อยใช่ไหมป๊าป๊าอร่อย เดี๋ยวพี่ลูกัสเลิกเรียนมาก็ค่อยทำให้ทานก่อนจะไปหาหมอฟัน ก่อนไปหาหมอฟันก็คือต้องแปรงฟันดีๆ
Zeg maar.
ดูลิซ่าลุยเลยนะคะลิซ่า แล้วก็กินแคบหมู กินกับแคบหมูเนี่ยนะลิซ่านะ โอ้ แคบหมู แคบหมูราด น้ำราด น้ำก๋วยเตี๋ยวราดแคบหมูแล้วลูก เมื่อกี้แขนเสื้อจุ่มไปในน้ำก๋วยเตี๋ยวแล้ว ลิซ่าจ๋าอร่อยไหม อร่อย เห็นไหม โอ้ หนูชอบกินอาหารแบบนี้ใช่ไหมลูก ลิซ่าชอบกินเป็นพวกซุป เป็นพวกข้าวมันไก่ อาหารไทยที่แบบว่ามีความ นัวแต่ว่าไม่เผ็ด <laughs> มีรสชาติกลมกล่อม แกงจืดอะไรอย่างนี้นะคะ ข้าวต้มอะไรอย่างนี้ โอ้ <laughs> มายั่วน้ำลายทุกคนนะคะ ถ้าอยู่เมืองไทยก็ สบายหน่อยเนาะ อยากกินก็แค่ออกไปหน้าปากซอย แต่อยู่เมืองนอกอยากกินก็ต้องทำเองนะคะ ดูค่ะ
Oké.
妈妈，妈妈。
ไก่แบบ ละลาย เนื้อไก่แบบละลายในปาก แซ่บหลาย
พี่ลูกัสเลิกเรียนแล้วนะคะ แม่ถามว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวไหม ไม่กินนะคะ บอกจะกินครัวซองนะคะ เพราะว่าพี่ลูกัสต้องรีบกินนะคะ เพราะว่า อีกหน่อยก็คือจะไปมีนัดกับหมอฟันนะ จะไปอุดฟันนะ ก็เลยแบบ รีบกินเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยว แค่กินตอนเย็นก็ได้ แต่ว่าตอนเย็นก็ไม่รู้จะได้กินไหมเพราะว่าพ่อจะทำเมนูพิเศษให้กินอีก กินน่าอร่อยจังเลย ฟันหลอข้างบนข้างล่าง ไหนยิ้มสิ ยิ้ม ยิ้ม ฟัน เออ <laughs> มันก็ซองสองชิ้น จุกๆไปเลย
Naar zwemles.
วันนี้ไม่ได้ไปเรียนว่ายน้ำเพราะว่ามีนัดกับหมอฟัน อาทิตย์หน้าค่อยไปเรียนว่ายน้ำโอเค
De tandarts.
พี่ลูกัสหิวใช่ไหมเลิกเรียนมา ก็ต้องมีอาหารสำรองไว้ให้นะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นที่น่าพอใจค่ะทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครั้งแรกที่เนเธอร์แลนด์นะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ ไว้จะหาเวลามาทำคลิปให้กับทุกคนได้ชมกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม และก็ยังคงติดตามพวกเราตั้งแต่แรกจนถึงณทุกวันนี้ยังไม่หายไปไหนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ลิซ่า ลิซ่าบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Kijk.